ถ้าให้คุณต้องเลือกตัดใครคนใดคนหนึ่งออกจากชีวิตของคุณ คุณจะเลือกตัดใครเป็นคนแรก
ผมเลือกที่จะไม่ตัดไม่ได้เลยครับบอส
ทำตามที่ฉันสั่ง
โอ๊ย ขอโทษค่ะ คุณเป็นไรเปล่าคะ ฉันรีบอะค่ะ
เออไม่เป็นไร คุณล่ะเป็นไรหรือเปล่า
เออไม่เป็นไรค่ะ ขอโทษค่ะขอบคุณค่ะ
เดินระวังหน่อยนะ รีบจัง
อ่ะ คุณฉันเอากับข้าวเที่ยงมาส่งอะ
เฮ้ยเต๋อเต๋อมึงดูนั่นดิ ทำไมผู้หญิงคนนี้มาส่งอาหารให้เอกทุกวันเลยวะ ขนาดเวลาเอกไม่อยู่ที่โต๊ะ มันก็ยังเอามาวางไว้ให้อีก แถมมาตรงเวลาทุกวันเป๊ะนะเว้ย มึงว่ามันแปลกปะวะ
ช่างมันเถอะ ทำงานดีกว่า
ฉันบอกว่าไม่กินไม่กิน คุณนี่ก็พยายามเนาะ
ก็คุณกลับดึกอะ อีกอย่างงานคุณก็ยุ่ง ฉันเป็นห่วงคุณอะคุณชอบสั่งแต่ของไม่มีประโยชน์มากิน เดี๋ยวก็โรคกระเพาะก็ถามหาหรอกอ่ะรีบรับไว้เร็ว
กลับไปกลับไปคุณกลับไปก่อนไป
อ่ะ ลืมไป อ่ะ นม ดื่มเยอะๆนะ
ไปไป
ไป
เออ นี่พวกมึง วันนี้4 โมงเย็นอ่ะ มีประชุมนะเว้ย โคตรเซ็งเลยว่ะ
ธรรมดาอยู่แล้วใกล้สิ้นเดือนอ่ะ ก็เป็นอย่างนี้ทุกครั้งแหละ
คุณเอกเดี๋ยวมาพบฉันที่ห้องหน่อยนะ
ครับ ครับบอส ครับบอส
เชิญนั่งค่ะ ช่วงนี้ทำงานเป็นยังไงบ้าง ได้ยินมาว่าหลายแผนกทำงานยุ่งมากเลย คงต้องกลับดึกหน่อยเนาะ
เรื่องงานไม่มีปัญหาเลยครับบอส ว่าแต่ที่บอสเรียกผมมา มีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีที่ฉันเรียกคุณมาในวันนี้อ่ะ ฉันมีเรื่องจะถามคุณหน่อย อ่ะ เอานี่ไป แล้วคุณลองเขียนคนที่สำคัญต่อชีวิตคุณ มาให้ฉันสัก10 คนสิ
เรียบร้อยแล้วครับ
ถ้าให้คุณต้องเลือกตัดใครคนใดคนหนึ่งออกจากชีวิตของคุณ คุณจะเลือกตัดใครเป็นคนแรก
ทำไมผมต้องตัดด้วยล่ะครับ
เธอน่าทำตามที่ฉันสั่ง อีกสองคน อีกสามคน แล้วถ้าฉันจะให้คุณตัดอีกสองคนล่ะ
คือ ตอนนี้เนี่ย เหลือแค่พ่อแม่ลูก แล้วก็ภรรยาของผม ซึ่งทั้งสี่คนนี้ เป็นคนที่สำคัญที่สุด ผมเลือกที่จะตัดใครออกไม่ได้หรอกครับบอส
มันไม่สำคัญหรอกนา สำคัญที่ว่า คุณจะเลือกตัดใครออก ตอนนี้ ก็เหลือแค่สองคนแล้ว ถ้าคุณต้องเลือกตัดอีกหนึ่งคนล่ะ คุณจะเลือกตัดใคร
ผมเลือกที่จะไม่ตัดไม่ได้หรอครับบอส
เอาน่า มันก็แค่เกม คุณต้องตัดอีกหนึ่งคน โอเค ไหนคุณลองบอกเหตุผลกับฉันหน่อยสิ ว่าทำไมคุณถึงเลือกเก็บภรรยาของคุณไว้ ทั้งๆที่เขาไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณทางสายเลือดเลยสักนิด นอกจากจะเป็นภรรยาและแม่ของลูก แต่คุณ ก็ยังเลือกเก็บเขาไว้เป็นคนสุดท้าย
สำหรับผมแล้วอ่ะ เมื่อถึงเวลา พ่อและแม่ของผม ก็ต้องตายจากผมไป ตอนนี้ไอ้สิ่งที่ผมทำได้ ก็คือทำให้เขามีความสุข อยู่กับครอบครัวให้นานที่สุด ส่วนลูกผม วันหนึ่ง เขาก็ต้องโตขึ้น เพื่อที่จะออกไปใช้ชีวิตในแบบที่เขาอยากเป็น ผมทำได้แค่มองดูเขา support เขาอยู่ห่างๆ แต่คนที่จะอยู่กับผม ในบั้นปลายชีวิต นั่นก็คือภรรยาผมเท่านั้น ตั้งแต่เราแต่งงานกันมา เขาไม่เคยละเลยหน้าที่ของสีภรรยา หน้าที่ของลูกสะใภ้ หน้าที่แม่ของลูก ทั้งครอบครัวของผม และผม ต่างก็รักเขามาก เพราะเหตุนี้ ผมถึงเลือกที่จะเก็บเขาไว้ครับ
อืม เข้าใจแล้ว
ขออนุญาตนะครับบอส ผมขอโทรหาเขาหน่อยนะครับ ผมคิดถึงเขามาก
เชิญค่ะ
ฮัลโหลที่รัก เย็นนี้อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหม เดี๋ยวเขาจะแวะตลาดก่อนเข้าบ้าน เดี๋ยวเจอกัน
อ่ะ เอานี้กลับไปด้วย เอาไปมอบให้กับภรรยาของคุณ ทำให้เขารู้ว่าเขานั้นสำคัญกับคุณมากแค่ไหน ผู้ชายทุกคนเนี่ย ต้องการผู้หญิงที่เข้าใจ ส่วนผู้หญิงเนี่ย ต้องการผู้ชายที่อยู่เคียงข้างเขา สิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้ คุณทำถูกต้องแล้วนะ คุณกลับไปทำหน้าที่ของคุณให้ดีนะ
ขอบคุณครับบอส
อืม ไม่เป็นไร คิดซะว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆของฉันละกัน
งั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ
อืม
ขอบคุณครับ ที่รัก ผมกลับมาแล้ว
อ้าวที่รักซื้ออะไรมาเยอะแยะอ่ะ
ผมก็ซื้อมาทำกับข้าวให้คุณกินไง ผมมีดอกไม้มาให้คุณด้วย
อุ๊ยสวยจังเลยอ่ะที่รักขอบคุณนะคะ
ครับ เดี๋ยววันนี้คุณเป็นลูกมือผมพอนะ